ประถมศึกษาปัตตานีเขต1เราได้มีโอกาส ในการทำความดี นักเรียนทักทายกันหรือยังคะ นะคะ นักเรียนไม่ตอบกิจกรรมของเราค่ะจะขอเปลี่ยนแปลงกำหนดการที่แจ้งไปสักนิดนึงนะคะสักเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่า อากาศดีๆแบบนี้ค่ะเราจะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ ปรบมือให้ตัวเองวันนี้ที่มาที่นี่ค่ะ
อำเภอ นะครับ คุณครู นักเรียนนะครับตลอดจนผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมในงานนี้นะครับ ก็ สำหรับโครงการจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจนั้นนะครับเราก็ทำกันมาทุกปี เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 71 ปีนะครับคุณค่าของ ทรัพยากรธรรมชาติก็คือป่าชายเลนนะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับเปิด กิจกรรม นะครับ การ ทำความดีด้วยหัวใจในการปลูกป่าชายเลนในวันนี้ครับ
นอกจากสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นแล้วนะคะก็ยังเปิดงานให้เราอีกนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้ผออีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปปลูกป่าชายเลนทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดปัตตานีและแวอูเซงเบนนาผู้ช่วยพนักงานพิทักษ์ป่าขอเรียนเชิญค่ะ
ร้อยวบรกาตุนะครับ วันนี้นะครับ ที่ก็ดีใจนะครับที่น้องๆนะฮะวันนี้ ได้มา ทำกิจกรรมความดี นะครับซึ่งความดีตรงนี้เราต้องเริ่มต้นมาจากนะ ตัวน้อยๆนะโตขึ้นไปได้เป็นคน มี ความรับผิดชอบนะต่อสังคมซึ่งการทำกิจกรรมการปลูกป่าชายเลนนะทำหน้าที่ในการ ดูแลรักษาพื้นที่ป่าชายเลนฟื้นฟูป่าชายเลนให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับโดยลำพังถ้าเจ้าหน้าที่เราฝ่ายเดียวนะครับ ดูแล นะ อาจจะ ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าป่าชายเลนของจังหวัดปัตตานีเรานะครับ มีตั้ง หลายหมื่นไร่ นะ ฟื้นฟู ปลูกเพิ่มนะให้นะครับวันนี้เราปลูกต้นโกงกางแล้วก็ต้นโกงกางเนี่ย นะ จะมีราก ค้ำยันนะต้นไม้แล้วก็มีลำต้นแล้วก็จะมีรากอยู่ด้านข้างนะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีต้นโกงกางอยู่สองชนิดนะครับ โกงกางใบใหญ่แล้วก็โกงกางใบเล็กนะครับ ที่สมบูรณ์และทีนี้โกงกางใบเล็กนะครับ ฝักนะครับ อยู่ประมาณ ตรงนี้นะครับ นี่โกงกางใบเล็กนะครับ แล้วก็สภาพเนื้อไม้จะไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อไม้โกงกางใบเล็กมันจะแข็งกว่าโกงกางใบใหญ่นะครับอยู่ก็เลยเรียกว่าโปฮงบากานะครับ เขาทำตามอย่างเดียวนะครับ ดึงถุงนี้ออกนะครับ ดึงถุงอ่ะ นี่ นี่ครับแล้วนี่ประเดี๋ยวเราก็จะมี ไม้ไผ่นะครับเราจะมีไม้ไผ่ไปปักแล้วก็ ใช้เหมือนกับดำนานะครับเราใช้มือแล้วก็กดในเลนนะครับหรือว่าเราจะใช้ส้นเท้าก็ได้
ต้นกล้านะคะจากต้นกล้าป่าโกงต้นกล้าโกงกางนะคะ จากศูนย์บริหารทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดปัตตานีนะคะ